ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน ที่ติดตามทาง YouTube ทาง YouTube ของพ่อชาลีบุญชัย ก็ เมื่อ อะไรล่ะสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าลม หนาวนะ ทางอำนาจเจริญนะ ภาคอีสาน ทางบ้าน พ่อชาลี ลม อากาศเย็นลมหนาวตั้งแต่งานประจำปีของจังหวัดอำนาจเจริญมาเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเนี่ย มันนี่ก็วันที่เจ็ดแล้ว ก็เหลืออยู่สามสี่วัน ก็จะครบสิบวันสิบคืนแล้วงานกาชาดประจำปีของอำนาจเจริญนะ ครับ ก็ไม่มีอะไรฮะก็เคยอัดคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูมามันจะจะเป็นเดือนแล้วนะ เป็นเดือนแล้ว ไม่รู้ยอด วิวจะเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้ดูแต่ที่แน่ๆก็ก็คงจะไม่ถึงพันละมั้ง มือใหม่เนาะ <laughs> ยังไม่ถึงพันแต่ไม่เป็นไร ก็ ทำไปเรื่อยๆเรา ถือหลักที่ว่า ได้ทำอะไรก็ทำให้มันสุดๆไปเลยไม่ไม่หยุด มันจะสักวันหนึ่งมันคงจะสำเร็จอะไรทำนองนี้น่ะ เออเมื่อวานนี้กับวันนี้รู้สึกว่าเหนื่อย มีแต่ มีแต่ มีแต่สิ่ง กิจวัตรประจำวันน่ะนอกจากวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าจะ เอ่อทำที่ออกออกคลิปให้เพื่อนๆดูเลยน่ะ ทำท่อหน้าบ้านใหญ่ หน้าบ้านใหญ่ที่ที่อยู่ร้านอาหารต้นจิกนี่แหละที่ที่พูดไปที่คลิปที่แล้วเนี่ยอยู่ ร้านต้นจิก เออถ้ามาจาก อำนาจเจริญก็กิโลเมตรที่ยี่สิบสองไปทางอุบลนะถึงกิโลเมตรที่ยี่สิบสอง เอ่อที่เลี้ยวซ้ายไป ทางอำเภอพนานะ จากลืออำนาจ เอ่อกิโลเมตรที่หนึ่งมาถึงกิโลเมตรที่เก้านะร้านต้นจิก ของลูกสาวเขาทำกับแม่เขาขายอาหารตามสั่งไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวผัด เอาผัดกะเพราผัด หมูผัดไก่อะไรไปทำนองนี้ อาหารตามสั่งทุกอย่างขายมาแล้วสามสี่เดือนแต่พอได้ขายได้แต่รู้สึกว่า พักหลังนี้ จะขายดีนะเพราะว่ามันเกี่ยวคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวทำทำการทำงานเหนื่อยๆก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะ ทำกับข้าวกินเองอะไรเนี่ยมีแต่ไม่สั่งสั่งลูกๆเขาก็ เอาไปส่งที่บ้านถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็ส่งฟรีถ้าไปอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง เออ สามกิโลห้ากิโลอะไรแล้วก็ว่ากันไป ก็คิดค่าบริการยี่สิบบาท ไปส่งถึงที่เลยมีทักมาทาง เฟซทางไลน์ทางโทรศัพท์อะไรก็ว่ากันไป แต่รู้สึกว่าพักหลังนี่ เอ่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าจะขายได้กว่าเก่าอยู่ ก็พอไปได้ ร้านของลูกสาวก็ทำไป ส่วนพ่อชลีก็ทำกิจวัตรทุกวันนั่นแหละทำกิจวัตรประจำวันอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปหาของเก่า ขับรถกลับ กลับไปหาของเก่า ไปตามใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ย <coughs> อากาศเย็น อากาศเย็นรู้สึกว่าจะ หวัดลงนิดหน่อยแต่บางคงไม่เป็นไร เพราะว่าคิดว่าตัวเองก็ เหล้าบุหรี่ไม่ได้แตะต้องก็วิ่งอยู่ทุกวันในออกกำลังกาย วิ่งแต่เมื่อเช้านี่ไม่เมื่อเช้านี่ตื่นสายเหนื่อยทำงานขุดท่อนี่ก็เลย ไม่ได้วิ่งถึงหกกิโลวิ่งแค่สามกิโล แล้วก็มาวิดพื้น วิดพื้นเนี้ยเดือนต้นเดือนที่ผ่านมานี่ได้ยี่สิบยี่สิบครั้งนะแต่เมื่อเช้ารู้สึกว่าจะวิดปิกอัพที่รู้สึกว่าจะได้ เกือบสามสิบนะ อ่าก็ทำได้แค่นี้ก็ทำไปอัดคลิป วิดพื้นน่ะวิดพื้นปิกอัพ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเคยดูที่พอลีทำนี่แหละ แล้วก็วันนี้ก็ไอ้ลูกชายก็ให้ไป มัดข้าวเออมัดช่วยมัดข้าว มัดข้าวให้ ก็รู้สึกว่า ก็จะเหนื่อย เมื่อเช้านี้ก็ตื่นสายอีกวันนี้ก็คงจะตื่นสายแหละปกติจะตื่นตีสามตีสี่วิ่งเช้านี้ตื่นหกโมง หกโมงเช้า รู้สึกว่าจะสายหน่อยกว่าจะมาเก็บมากวาดกว่าจะมาก่อไฟให้เขา เออล้างถ้วยล้างชามเก็บกวาดหน้าบ้านให้เขาก็รู้สึกว่าจะสายไปหน่อยเช้านี้ อ่า เมื่อวานได้คุยกับลูกสาว ลูกสาวอยู่ญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นไปอยู่ญี่ปุ่นกับแม่เขาเป็น ลูกสาวคนโตอายุยี่สี่สิบกว่าปีแล้ว เขาก็ว่าอยู่ทางโน้นก็ เกี่ยวกับโรคโควิดโควิดก็ยังยังไม่ลดยังไม่ลดนะ ยังหนักกว่าไทยเราอยู่ ว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ได้เขาว่าเขาทางเจ้านายเขาไม่ให้ออกไปถ้าออกไปก็ต้องกลับมาให้ถึงเวลามาถึงมาถึงบ้านพักให้ถึงเวลา คุยกับหลานอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะ อยู่ที่เมืองโอซาก้า ไม่ได้อยู่ที่ เอ่อเมืองหลวงนะไม่ได้อยู่ที่กรุงโตเกียวนะโอซาก้านี่รู้สึกว่าจะห่างจากกรุงโตเกียวประมาณ สามร้อยกิโลเนี่ยนั่งรถไฟไปนั่งรถไฟความเร็วไปนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าไปกี่ชั่วโมงไม่รู้ลูกสาว คุยกันสักชั่วโมงสองชั่วโมง หลานก็บอกว่าตาหลานน่ะเจ็ดแปดปีเลยนะ เออเขามาอยู่มาเรียนอยู่ไทยนี่ปีกว่าๆนี่ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่ล่ะ ห้าหกปี เขาก็พูดภาษาไทยได้นะหลานเนี่ยไอ้ก็ไผ่ อ่า เพื่อนเพื่อน เออเพื่อนเพื่อนกับหลานๆน่ะที่ไปมี ไปได้พ่อบ้าน ไปได้พ่อบ้านน่ะอยู่อะไรล่ะ เออ อยู่อะไรล่ะออสเตรเลียเหรอ จำไม่ค่อยได้อะไรมันหลานมาโทรมา ก็ทางนู้นเขาบอกว่ามันสลับกันนะ อยู่ทางไอ้ ทางยุโรปทางตะวันตกนะมันสลับกันกับไทยเราไทยเราเนี่ยเดี๋ยวนี้มันหน้าหนาวแต่ของเขามันจะเข้าหน้าร้อนนะ อืม คุยกับหลานๆอยู่ แล้วก็เพื่อน ที่อยู่เยอรมัน คิดถึงอยู่นะ เออพ่อแกน <laughs> ดูคลิปพ่อลีด้วย เออพ่อแกนบอกว่า กำลังหาดูหายังไม่ได้แต่หลานที่อยู่ เอ่อที่ไปได้ เอ่อไปได้หรือพูดภาษาชาวบ้านก็ว่าผัวนะไปได้ผัวฝรั่งอยู่ที่ เอ่ออยู่ อยู่โน่นก็บอกว่า ดูอยู่เขาว่าเขาอยู่ได้ เออ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ฝั่งลาวนะเออไม่ว่าจะเป็น เพื่อนผู้หญิงก็มีเพื่อนผู้ชายก็มี <laughs> น้องๆลูกและหลานที่อยู่ลาวนะไม่ว่าจะอยู่ทาง เออรู้สึกว่า เอออยู่ทางช่องเมกนี่ไม่มีนะ เอออยู่ทางช่องเมกและลาวเขาเรียกว่าลาวอะไรลาว ลาวใต้เหรอ อยู่สวรรค์เขตนี้ก็มีบ้างแต่ไม่ไม่มากแต่ที่มีมากก็อยู่ทางเวียงจันทน์แล้วนั่นแหละเออเขาเรียกว่าทางลาวเหนือนั่น ดูเรื่องหลาน ดูคลิปพ่อดูว่าเขาบอกว่าดูพ่ออยู่เออเขาว่าพ่อเข้าใจทำเขาว่า <laughs> พ่อพ่อเขา พ่อทำเก่งเขาว่าพ่อพ่อทำไมทำได้อายุป่านนี้พ่อ พ่อทำช่อง YouTube ได้เออก็ ก็ทำไปตามนั้นแหละ ครับ รู้สึกว่ามือใหม่นี่ ถ้ามันเลย เลยห้าหกนาทีก็ไปแล้วมันจะอัดคลิปเขายากแล้ว ก็ยังไงไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆ เออ ยังไงไงก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปหน้าจะได้มาเล่า เรื่องราวอะไรต่างๆที่ตลกขบขันขันแต่นี้ยังยังคิดไม่ออก ก็ยังทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่านะขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆลูกๆที่อยู่ทาง ลาวขอบคุณมากนะ อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะขอบคุณจ้า <laughs>